จากที่เราได้นำเสนอการจัดหาน้ำดิบมายังฐานปฏิบัติการเมืองมุกจ้าไปในตอนที่แล้ว วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปติดตามกระบวนการผลิตน้ำประปาของกำลังพลตอนผลิตน้ำประปาสนามกองร้อยทหารช่างกองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทย-ดาร์ฟูร์พวกเขามีวิธีการอย่างไร เราจะไปติดตามกันครับ
เมื่อขบวนยานยนต์ได้นำน้ำดิบจากบ่อน้ำบาดาลมาถึงฐานปฏิบัติการมุกจ้าแล้ว จะนำมาบรรจุเก็บไว้ในถังน้ำดิบขนาด 189,000 ลิตร เพื่อผลิตน้ำประปา ปัจจุบันในฐานปฏิบัติการมุกจ้ามีความต้องการใช้น้ำวันละประมาณ 60,000 ลิตร และจะเพิ่มขึ้นอีก1เท่าตัวเมื่อกำลังพลส่วนที่2ได้เดินทางมาสมทบ ตอนผลิตน้ำประปาสนามกองร้อยทหารช่างมีหน้าที่รับผิดชอบขจัดอุปสรรคในเรื่องนี้ การผลิตน้ำประปาจะแยกออกเป็น2ส่วนคือการผลิตน้ำเพื่ออุปโภคและบริโภค เครื่องผลิตน้ำแบบสเตล่าจะใช้ผลิตน้ำอุปโภค น้ำดิบจะผ่านกรองหยาบแล้วฆ่าเชื้อโรคด้วยสารคลอรีน เพียงเท่านี้ก็จะสามารถนำมาใช้อุปโภคได้แล้ว สำหรับการผลิตน้ำเพื่อการบริโภคนั้น กระบวนการผลิตจะใช้เครื่องผลิตน้ำระบบ Reverse Osmosis น้ำดิบจะผ่านกรองหยาบเพื่อกรองสารแขวนลอยที่มีขนาดใหญ่ ต่อจากนั้นกำจัดสีและกลิ่นด้วยกรองคาร์บอน เติมสารคลอรีนฆ่าเชื้อ ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดคือการกรองด้วยกรอง RO ซึ่งเป็นกระบวนการที่ให้น้ำซึมผ่านกรองที่มีความละเอียด สามารถกรองเชื้อแบคทีเรียและเชื้อไวรัส ซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้ และสุดท้ายจะมีการฆ่าเชื้อโรคอีกครั้งด้วยลำแสง UV ร้อยเอกสุรชัยอยู่แก้ว ผู้บังคับตอนผลิตน้ำประปาสนามกองร้อยทหารช่าง ได้กล่าวถึงคุณภาพของน้ำที่ผ่านการผลิตว่า
ในการทดสอบคุณภาพน้ำประปานั้นเป็นสิ่งจำเป็นและสำคัญไปอย่างยิ่ง เพื่อให้กำลังพลในกองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทย-ดาร์ฟูร์ ได้มั่นใจว่าน้ำประปาที่เขาอุปโภคและบริโภคนั้นมีความสะอาดและได้มาตรฐานเพียงพอ ในการทดสอบคุณภาพน้ำประปาเริ่มแรกจากการเก็บตัวอย่างน้ำที่ได้จากการผลิต ในการทดสอบคุณภาพน้ำเราจะทดสอบด้วยกันทั้งหมด 3 ค่าได้แก่ 1. คือการทดสอบค่าสารแขวนลอยในน้ำ 2. คือการทดสอบค่า pH ของน้ำ 3. คือการทดสอบค่าสารคลอรีนตกค้างในน้ำ
ตอนประปาสนามกองร้อยทหารช่าง แม้จะมีกำลังพลภายในหน่วยเพียงไม่กี่นาย แต่ก็สามารถแสดงความมีประสิทธิภาพ ผลิตน้ำได้อย่างเพียงพอต่อความต้องการของกำลังพล เพื่อเสริมสร้างขวัญและกำลังใจกับการปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพ ซึ่งจะสร้างความภาคภูมิใจให้กับชาวไทยทั้งชาติ จ่าสิบเอกอภิชาติจงระยะตระกูลถ่ายภาพ สิบเอกบรรพตกิ่งก้าน รายงานจากฐานปฏิบัติการมุกจ้า เมืองมุกจ้า ประเทศซูดาน